ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบา อาจารย์ ธรรมะสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนล ขอเสนอเรื่อง คาถาเรียกทรัพย์ เสริมความรวย เสริมโชคลาภ พลิกชีวิต จากพังให้กลายเป็นปัง ค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ค่ะ คาถามหาลาภ หลวงพ่อรวย ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพะโส คุณวิภา สัมปัตโต นะรุตตะโม มหาลาภัง สัพพะสิทธิ ภวันตุเม คาถาหัวใจเศรษฐี อุอากะสะ สวดห้าจบ คาถาเรียกลาภ มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตัง มามิมามา จิตตังวา ปุบผังวา เทวีวา ราชาวา เศรษฐีวา สมมโนวา พามโนวา อิตถีวา ปุริโสวา พาณิชโชวา พาณิชชาวา เอหิ เอหิ ปูชิตา อะหัง วันทามิ สัพพทา คาถาจตุโรบังเกิดทรัพย์ ตั้งนะโมสามจบ จตุโร นะวะโม ทะเวโช ตีนิ ปัจจะสัตตะ อัฏฐะเอกะ ฉันตะถี ทาเลตุ สัพพะโสถี ภวันตุเม สวดร้อยแปดจบ คาถาบูชาเงินร่ำรวย อิติบูชามหาราชา สัพพะเสน่หา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ มามา ยาตายามดี วันชัยมารสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ คาถาขอลาภ นะชาลีติ อุอากะสะ ทะนังมามา ชัยชนะ ชัยยะ ชัยยะ ปสิทธิลาภา มหาลาภัง ภวันตุเม คาถาขอลาภพระศิวลี ศิวลี จะมหาเถโร เทวตานะระปูชิโต โสระโห ปัจจยาทิมหิ อะหังวันทามิ ตังสะทาสีวลี จะมหาเถโร ยักขาเทวา ภิปูชิโต โหระโห โสระโห ปัจจยาทิมหิง อะหังวันทามิ ตัง สะทาสีวลี เถระคุณัง เอตัง โสถิ ราพัง ภวันตุ คาถาแผ่เมตตาตนเอง อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหัง นิทุโข โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหัง อเวโร โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหัง อัพยาปโช โหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขี อัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาวาจาใจ ให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อิทังเม มาตาปิตุนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเม ญาตินัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเม คุรุปัชญาจริยานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ คุรุปัชญาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแด่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์จงมีความสุข อิทังสัพพะเทวตานัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพะเปตนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข ค่ะ อย่างไรก็ดี หากมีเวลามากหรือน้อย ก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนหรือหลังตื่นนอนด้วยนะคะ ทำได้ทุกวันจะดีมาก เปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้น ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูลที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมาณที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผลประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรม ทุกคนทุกท่าน ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ